สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Gaia Odyssey ครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว เอ็ม เอ็ม โอ อีกเกมหนึ่งนะครับ ที่เปิดให้บริการแล้วนะตอนนี้นะ แต่ว่าตัวเกมไม่มีบนสโตร์ไทยนะครับ อันนี้จะเป็นของสโตร์ต่างประเทศก็เป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ แบบว่าสไตล์แฟนตาซีน่ารักน่ารักนะครับ ใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับ ก็ตัวเกมมีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกเข้าไปเยอะเลยนะครับ ส่วนตัวผมจะอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะ เอ พี ยี่สิบสี่ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวกดเข้าไปเลยครับ มา Start ครับผม Adventure เลย อ่า นี่ครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าเลือกตัวละครนะครับ อันนี้จะเป็นตัวละครที่ผมเล่นไว้นะครับ ก็เลเวล หนึ่งร้อยหกสิบ ละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกดบวกเข้ามาครับ นี่ ตัวเกมจะมีสายอาชีพให้เราเลือกตามนี้ครับผม ก็จะมีทั้งหมด สาม สายด้วยกันนะครับ มี Berserker นะครับ นี่ตามนี้เลย อ่า ภาพเกมก็อย่างที่เห็นนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ชึบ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  นี่ ความสามารถของ เอ่อ แต่ละสายอาชีพก็แน่นอนแหละว่ามันจะไม่เหมือนกันเนาะ ก็เลือกเอานะครับ ตามใจชอบนะ ต่อมาครับ อันนี้ Lancer ครับผม นี่ ชึบ อ่า จะเป็นสายเวทนะครับผม อืม ตัวเกมมันจะเป็นการล็อกเพศไว้นะครับ อืม ไม่สามารถเปลี่ยนเพศได้เนาะ โอเคครับ ต่อไปครับผม อันสุดท้ายเลย นี่ Cannoneer ครับผม นี่ ผมเลือกเล่นอาชีพนี้ไว้นะครับ อ่า skill ก็จะอยู่ตรงนี้ฮะ มีให้เรากดอ่านนะครับว่า skill อะไรเป็นยังไงบ้างนะครับผม ตามนี้เลยเนาะ เสร็จแล้วก็ เอ่อ ตั้งชื่อนะครับ แล้วก็กด start เข้าไปได้เลยแค่นั้นแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ตัวละครตัวเดิมของผมเนาะ โอเค กดออกมาครับผม เดี๋ยวกดปิดตรงนี้ก่อน อ่า กดซ่อนไปเลยครับ โอเค กดคลิกยืนยัน แล้วก็กดไปเลยครับ เข้าไปข้างในตัวเกมกัน อ่า ระบบตัวเกมจะค่อยๆปลดล็อก ค่อยๆเปิดทีละนิดทีละนิดนะครับ ตามสไตล์ของเกมแนวนี้นะฮะ อ่ะ มีอะไรมาให้เราด้วย โอเค กดเปิดไปเลย นี่เนี่ย กดใช้ไป อืม มันมีอะไรให้ใช้ก็ใช้ไป เปิดไปเลยนะครับผม ตามนี้ อ่ะ เข้ามาแล้วครับ นี่ บรรยากาศข้างในเซิร์ฟเวอร์จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่า อันนี้คือตัวละครของผมนะครับ นี่ไง เห็นไหมฮะ จะมี เอ่อ เนี่ยครับ สาวน้อยคนนี้นะครับ คอยวิ่งตามผมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ช่วยผมต่อสู้ด้วยนะครับผม อืม นี่ เลเวล หนึ่งร้อยหกสิบ จากที่เล่นเนี่ย ก็ใช้เวลาไม่นานมากหรอกนะครับ ก็เลเวลขึ้นค่อนข้างไวนะครับสำหรับเกมนี้นะ มีอะไรให้เราทำค่อนข้างเยอะด้วยนะครับผม อืม ทีนี้ก็เนี่ย ตัวเกมจะมี quest ให้เรากดรับทำตรงนี้ครับผม กดได้เลย ชึบ อ่า มันก็จะวิ่งไปละนะครับ อันนี้สัตว์ขี่ผมได้มานะครับ ก็อัปเกรดมาเป็นหมาแล้วนะฮะ ตอนแรกมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ สัตว์ขี่นะ อืม นี่ฮะ ระบบการต่อสู้จะเป็นประมาณนี้ครับผม สกง skill ก็จะอยู่ในนี้ฮะ อ่า มันจะต่อสู้แบบ auto ให้เลยนะครับ นี่ ก็ภาพเกมก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ภาพสวยทีเดียวนะครับ สกง skill ก็ถือว่าจัดเต็มใช้ได้เลยนะ อืม ใครที่ชอบแนวนี้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถโหลดเล่นได้นะครับ ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิป อืม ก็คิดว่าอาจจะมี เอ่อ ภาษาไทยนะ ในอนาคตนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม อื แล้วก็ตรงนี้เนี่ยกดเปิดเข้ามาครับเนี่ยระบบเกมมีค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าให้เราเข้ามาอ่ารับของรางวัลอะไรเงี้ยนะครับผมเนี่ยกดรับไปได้เลยนะครับเนี่ยมันจะมีเอ่ออ่ะ Warzone ตรงนี้คือให้เราไปทำการอ่า พี วี พี กับชาวบ้านชาวช่องเขานะครับเป็น Arena นะครับผมนี่มันจะมีให้เราเข้าไปเอ้ยอันนี้เคลมได้เหรอเคลมโอเคเคลมคะแนนครับผมเมื่อกี้เราไปต่อสู้มานะครับ ก็ลองเลือกดูดีๆนะครับว่าเราควรจะเข้าไปจัดการกับตัวไหนอ่ะเดี๋ยวผมลองดูแล้วกันอา challenge ตัวนี้ครับ มันเอ่อจะบอกค่า ซี พี อยู่เนาะอันนี้สบายแล้ว ซี พี ของเขาต่ำกว่าเราเยอะนะครับเนี่ยต่อสู้ auto ครับผมนี่ชึบชึบชึบเรียบร้อยจบนะครับ แค่นี้นะฮะนี่คือในส่วนของการ พี วี พี จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ไต่ rank ไปเรื่อยครับ รับของรางวัลอะไรเงี้ยนะครับผมประมาณนั้นประมาณนั้นนะกดเคลมไปเรียบร้อยครับนี่อ่าแล้วก็มีอะไรอีก อันนี้ให้เราไปลง dungeon ครับผม มันจะมี dungeon หลายอันเลยนะฮะก็ลองเลือกดูนะครับ อันนี้จะเป็นหอคอยเนาะเออแล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นทีม dungeon นะครับ ให้เราไปหาของเนี่ยดูดิ มันจะมีของทองของแดงของอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตามแบบฉบับเนาะนะครับว่าเอ่อเราจะแบบได้ของอะไรมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปลง dungeon ก็หาเอานะครับผมเกมแนวเอ่อ เอ็ม เอ็ม โอ อย่างเงี้ยก็ไม่หนีกันมากนะครับ ประมาณนี้เราสามารถที่จะตั้งทีมได้นะครับ team up นะครับ แล้วก็มาที่ Auto Match นะครับ มันก็จะพาเราเข้าไปใน dungeon นั่นแล้วเห็นไหมฮะ มาแล้วเนี่ย อย่างเงี้ยครับผมอืมแต่ว่าเอ่อผมจะไม่เข้าไปนะเออผมกด quit ออกดีกว่านะครับผม อันนี้คือทำให้ดูเฉยๆนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อ training ต่างๆนะครับ สามารถให้เราเข้าไปทำได้นะครับ เป็น dungeon หาคงหาของอะไรเงี้ยนะครับ มีค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ต้องลองดูเองแล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้มี World Boss ด้วยนะครับ นี่ มันจะมีบอสเกิดตลอดนะครับ ก็ลองดูเนี่ย มันจะมีเวลาบอกอยู่นะครับ อืม ก็สามารถที่จะไปล่าบอสได้นะครับ เนี่ย บอสก็จะมีการ drop ของตามนี้ครับผม เห็นไหมฮะ มีของค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อืม นี่ ระดับเลเวลด้วยนะ ก็ต้องดูนิดนึงนะครับ ว่าเราควรจะไปจัดการกับบอสตัวไหนนะครับ ก็แย่งๆกันเอาอ่ะ มีคนเข้าไปแบบล่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ อืม นี่เห็นไหมฮะ ตามนี้นะครับผม เอ่อ รอบอสเกิดเนี่ยเลเวลเก้าสิบเนี่ยลองดูแล้วกัน ผมเข้าได้อยู่ปะวะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่า สี่ สาม สอง หนึ่ง ชึบ โอเค go now ไปเลยครับ ดูดิ จัดไป นี่มีคนมาล่าอยู่นะเนี่ย เห็นป่ะ เออ เนี่ย คือมันล่าค่อนข้างง่ายสุดละสำหรับบอสตัวเนี้ยนะครับผม แล้วก็ของ drop มาก็ เออ เก็บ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 นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเค โอเค เก็บไม่ทันชาวบ้านชาวช่องเขานิดนึงนะครับ เออ นั่นแหละนะครับ เมื่อกี้เนี้ยนะครับ คือดอกของ drop มาแล้วนะฮะ ก็เราก็สามารถที่จะรอให้มันเกิดได้อีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็กดเข้ามาดูตรงนี้นี่ฮะ เนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับ อ่ะ เลเวล หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็สามารถที่จะไปได้นะ เอ่อ ไกลเปล่าวะเนี่ย ผมว่าไกลว่ะ เนี่ยกดขยายแผนที่ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดวาร์ปไปยังพื้นที่นั้นๆได้นะครับ อืม เนี่ย แล้วก็ดูในส่วนอื่นๆได้นะครับ ว่าเราจะไปตรงไหนอะไรยังไง แต่ว่าตอนนี้คือมันล่าบอสอยู่เนาะ อ่า โอเค อันนี้ได้อยู่นะ จัดไป นี่ ว่าเล เอ่อ เลเวลของผม หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วเนาะ อืม โอเค มีคนมาล่ากับเราอยู่นะ เฮ้ย อ๋อ มีอยู่คนหนึ่งครับผม ใช่ป่ะ อ๋อ ไม่มีดิ มีผมคนเดียว <laughs> ผมมองผิด เก็บของเลย เก็บของเลยเพื่อน เก็บของเลย อย่าให้มันได้ อย่าให้มันได้ เอ๊ สวย อืม แต่ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีของที่แบบเจ๋งๆ นะฮะ เนี่ย กดมาดู โอเค อันนี้ยังไม่ได้ เดี๋ยวกดออกก่อน ชื่อ มันขยายแผนที่ได้นะครับ เนี่ย ขยายดูตรงนี้นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะ เอ่อ กดเคลื่อนที่จากในแผนที่ได้เลยนะ เนี่ย มันจะให้เราวิ่งไปได้นะครับผม อืม แล้วก็กดดูตรงนี้ครับ ว่าเราจะไปเจอ เอ่อ monster ตัวไหนอะไรยังไงนะครับ เนี่ย มันจะมีบอกเลยนะครับผม เนี่ย เห็นไหมฮะ ว่าไปที่ไหนเมืองไหนอะไรยังไงนะครับ ตามนั้นนะ หรืออันนี้ quest นี้เสร็จแล้ว อ่ะ ก็กดมาส่ง quest นะครับ ก็ส่งต่อ แล้วก็ทำต่อ รับ quest แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม อืม อ่ะ ดูเมนูด้านบนยังไม่หมดเลยนะครับ มีค่อนข้างเยอะนะครับ ก็บางอันก็จะมีแบบว่าเติมเงินครั้งแรกได้อะไรอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าขายของต่างๆนะครับผม อืม เนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อ่า อันไหนอีก อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแบบว่า อ่า เนี่ย โฆษณาอะไรพวกนี้นะครับ อืม เจ็ดวัน to claim นะครับ ได้อะไรนะครับ ล็อกอินออนไลน์มานะครับผม แล้วก็มีอะไรอีก อืม อันนี้ เอ้ย อันนี้ได้ปะ กดรับได้ปะเนี่ย อ่ะ รับได้ด้วยนะครับ ผมจัดไป นี่ โอเค อย่าลืมเข้ามาดูครับ ไอ้ ไอ้ที่มันเป็นแบบ อ่า จุดแดงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีมันมีอะไรมาแจกให้กับเรานะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมปิดไว้นะครับ เพราะว่าเมนูมันขึ้นค่อนข้างแบบ อ่า ฉูดฉาดเกินไปนะครับ มันเยอะนะฮะ มุมกล้องก็สามารถหมุนได้นะเนี่ย แบบนี้ครับผม หมุนได้ เห็นไหมฮะ อืม เกมมันเล่นค่อนข้างง่ายนะครับผม ตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบ อ่า อยากจะเล่นเกมแต่ว่าไม่มีเวลาเล่นก็สามารถที่จะแบบอย่างเงี้ยนะฮะ ก็กดเล่นไปนะครับ มันจะมีถึงแม้ว่าเราจะแบบไม่ได้กดก็ตามนะครับ มันจะมีระยะเวลาถอยหลังบอกอยู่นะครับผม อ่ะ มาดูตรงนี้มั่งนะฮะ โอเค เนี่ยกดดูตรงนี้ครับผม อ่า มีของให้เรากดรับด้วย นี่กดเคลมไปนะครับ นี่ฟรีเคลม จัดไปเลยครับ นี่ โอเค อันนี้ไม่มี อ่ะ เรียบร้อยนะครับผม รับคงรับของแบบนี้ฮะ นี่ มีของมาแจก ผมยังไม่ได้กดรับไง เออ ชื่อ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย รับได้เหรอ โอ้ รับได้ด้วย โอเค โอเค ชึบ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค เรียบร้อยฮะ แล้วก็อันสุดท้าย อ่า เคลมไป โอเคครับผม อืม อันนี้ให้เราเล่นใช่ไหม กด play ดิ อ้าว ไม่ได้ อ่ะ ตามนั้นนะครับ เออ ทีนี้เรามาดูเมนูตรงนี้ครับ อ่า มันจะมีอีกนะครับ นี่เห็นไหม ตัวเกมก็เราสามารถที่จะ อ่า เซตตรง setting ได้นะ กดเข้ามาตรงนี้ครับผม อ่า มันจะมีให้ปรับอยู่นะครับ ก็ลองปรับนะครับ ทั้ง เอ ฟ พี เอส แล้วก็พวก เอ่อ quality นะครับ แบบว่า เอ่อ กราฟิกของตัวเกมนะ ก็ลองมาปรับได้นะครับผม ตามนี้เลยนะครับ อืม ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปมาดู partner ครับ partner ก็คือตัวหญิงสาวตัวน้อยๆเมื่อกี้ที่วิ่งตามผมตลอดนะครับ ก็คือคนนี้นะฮะ สามารถที่จะแบบอัพไปได้เรื่อยๆครับผม นี่อัพดาวเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ อัพไป นี่ฮะ ชึบ อัพดาวนี่เห็นไหม กลายเป็นคนนี้เรียบร้อยนะครับ ความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม นี่ มีชงมีชุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ปึ๊บ อัพไป อัพไป นี่ฮะ ต้องใช้อันนี้ด้วยนะในการอัพนะครับ นี่เต็มแล้วเรียบร้อยนะครับ ชึบ โอ้ ยิ่งอัพสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งจะแบบดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ดูน่ารักขึ้นเรื่อยๆนะ อ่า นี่ฮะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผม อ่า ต่อไปมาดูอันนี้คือตัวละครของเราเองนะครับ นี่ อันนี้คือตัวผมนะครับผม อ่า เราสามารถที่จะ เอ่อ เนี่ย กดดูของต่างๆนะครับ อัพกงอัพเกรดของต่างๆได้นะครับผม แล้วก็ดูในส่วนของอาวุธต่างๆนะครับ นี่มันจะมีบอกอยู่นะครับ อันนี้เป็นปีกเรานะครับ ก็อัพได้เช่นเดียวกัน ใช้ตรงนี้ครับ วัตถุดิบนะฮะในการอัพนะครับ นี่กดอัพไปเพิ่มความสามารถนะครับผม ในส่วนของอื่นๆก็เหมือนกันครับ เพิ่มความสามารถให้กับเรา อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ คล้ายๆกับเขาเรียกเป็น เอ่อ ฉายาอะไรประมาณนั้นนะครับผม เออ นะ ต่อมา อันนี้ อ่า สัตว์ขี่ของเรานั่นเองนะครับ อ่า ผมอัพมาเป็นตัวนี้แล้วครับ เป็นหมาน้อย ตอนแรกจะเป็นตรงนี้นะ ที่เราได้มานะครับผม ต่อไปก็จะเป็นหมาน้อยตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเนี่ย หมู หมูอะไรพวกนี้นะครับ ค่อยๆอัพไปนะครับผม อ่า สัตว์ขี่ เห็นไหมฮะ มีเยอะเลยนะครับผม มีทั้งแบบน่ารัก มีทั้งแบบเท่อะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้ อันนี้นกนี่ โอเคมากเลยนะครับ แจ่มมากนะฮะ อันนี้ผมอัพก่อน เนี่ย เพิ่มดาวไปเรื่อยครับ อืม ค่อยๆหา ค่อยๆหานะครับ เพิ่มนะ ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปจะเป็นในส่วนของ costume นะครับ costume ก็มีเยอะแยะเลยนะครับ ชุดเชิ้ตอะไรอย่างงี้นะครับผม ทรงผมอะไรประมาณนั้นนะครับ อาวงอาวุธนะฮะ ก็มีหลากหลายนะครับผม นี่ เห็นไหม ปรับเปลี่ยนได้นะครับ ชุดแล้วก็นี่ฮะ อ่า นี่ดู ชุดก็เท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผม อันนี้ในส่วนของการวิ่งนะครับ เวลาวิ่งแล้วจะมีอะไรออกมาเนี่ย เห็นไหมฮะ ตามนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้ อ่า ส่วนหัวครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะ อืม ต่อไปก็อันนี้คือเป็นแบบระบบแต่งงานอะไรประมาณนั้นนะครับผม อ่ะ กดเข้ามา อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ในส่วนของ จะเรียกว่าเป็นรูนแล้วกันนะครับผม เพิ่มความสามารถเข้าไปนะครับ กดใส่เข้าไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ ย่อยสลายประมาณนั้นนะครับผม อืม อ่ะโอเค ต่อไปอันนี้เป็น skill เรานะครับ ไม่ได้มีอะไรนะตอนนี้นะเออ ก็แล้วก็เอ่อมีอะไรอีกเนี่ยฮะหน้านี้เนี่ยจะเป็นการฟิวชั่นนะครับของต่างๆนะครับ ผมสามารถเอามาหลอมรวมใส่ได้นะครับเพื่อที่จะเป็นเอามาเป็นของอีกอันหนึ่งได้นะครับผมก็ลองเข้ามาดูนะฮะ ต่อไปนี่เป็นระบบกิลเนาะอ่าอันนี้เป็นในส่วนของอ่าการหลอมรวมผสมเหมือนกันนะครับ ผสมแบบว่าให้เป็นอาวุธที่มีระดับที่สูงขึ้นนะครับเนี่ยที่เป็นแดงๆเนี่ยเราสามารถผสมได้นะอ่าอาวุธเรานะครับนี่เดี๋ยวเปรียบเทียบก่อนโอ้โหดูดิอาวุธผมเนี่ยตอนนี้เกรดสามนะครับกากมากเอาเกรดสี่เลยนะฮะมานี่ครับใช้ของที่เราได้มาแต่ว่าคืออาชีพเราใส่ไม่ได้เนี่ยฮะก็จัดไปเลยนี่ครับ โอเคหลอมรวมไป ปึ๊บโอเคจัดไปนะลองฟิวชั่นดู ปึ๊บหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับฟิวชั่นได้นะฮะอ่ะก็กด นี่ครับใส่ละเรียบร้อยโอ้โหความสามารถขึ้นกระจายกระจุยกระจายเลยอะเมื่อกี้นี้เห็นไหมฮะเออประมาณนั้นนะครับผมเนี่ยกดเข้ามาดูตัวละครเราทีนี้เอ้ยไม่ใช่อ่ะผมกดซ่อนไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ เออเมื่อกี้เนี่ยนี่ไง ใส่แล้วครับผมอาวุธเรานะฮะเจ๋งกว่าเดิมครับผม อืม กดเข้ามาเอ่อทำการบวกได้นะครับ บวกความสามารถเพิ่มเข้าไปเนี่ยฮะ เวลาบวกตรงนี้ก็ใช้เงินตรงนี้ครับในการบวกเข้าไปฮะ อืมพวกอาวุธที่มันเป็นแดงๆเนี่ยมันจะบวกได้ถึงเอ่อเลเวลสามสิบมั้ง เฮ้ยเลยว่ะ สี่สิบหรือเปล่าเนี่ย นี่ฮะอ่าสามสิบห้านะครับเมื่อกี้เมื่อกี้ เอออันนี้บวกเพิ่มได้อีก นี่บวกไป มันจะได้เอ่อค่า ซี พี เราจะได้เพิ่มสูงขึ้นนะครับเวลาไปจัดการกับ monster จะได้โอเคขึ้นหน่อยนะครับผมประมาณนี้อ่ะตอนนี้เงินหมด อืม นะ <laughs> โอเคนะครับแล้วก็มีตรงนี้ครับ อันนี้ก็นั่นแหละ คือมันเป็นระบบตีบวกนั่นแหละครับแต่มันเขียนว่า craft นะครับผม เออเหมือนกันนะฮะเนี่ยระบบตัวเกมคร่าวๆที่ผมเปิดให้ดูก็จะมีประมาณนี้นะครับทีนี้ตัวเกมมันจะให้เราทำการเอ่อรับ quest หลักเนี่ยเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับซึ่งเลเวลเรายังไม่ถึงเนาะแล้วก็อาจจะรับ quest รองอะไรไปนะครับหรือว่าจะกดเข้ามาดูตรงนี้นะครับแล้วก็ทำ quest อื่นๆเนี่ยมันจะมีให้เราทำอยู่นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมรับ quest รองก่อนละกันนะครับผม อ่ะลองดู อันนี้ quest นี้มันให้เราทำอะไรไม่แน่ใจนะฮะลองกดเข้ามาดูก่อนนะครับอันนี้น่าจะเป็นแบบว่า
Die a painful death
มาเจอกับบอสหรือเปล่า
in my arms.
มาลุยเลย จัดไปเพื่อนนี่ บูม ซี พี เราเยอะฮะ ไอตัวนี้ก็เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะ อืม ดูดูดูเลือดดูเลือดเอ้ยจะไหวเปล่าเนี่ย ดูท่าทางแล้วไม่ไม่ง่ายแล้วล่ะ โอ้ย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  เอาดิเอาดิได้อยู่มั้ง สิบสองแล้วสิบสองแล้ว คือกดเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ ดูว่าเอ่อเราสามารถที่จะอัพอะไรได้บ้างนะครับ ในตัวละครของเรานะฮะเนี่ยอ่าอย่างเช่นอ่าเอาของที่เราไม่ได้ใช้มาให้อ่าตัวนี้นะครับกลืนกินเข้าไปนะครับผมจะได้แบบช่วยเพิ่มนะ ซี พี ของเราเพิ่มขึ้นนะครับผมเฮ้ยแต่ว่าเราไหวหรือเปล่าวะเนี่ยดูดิดูเลือดแค่เนี้ยสี่แล้วสี่แล้วสี่แล้วสามแล้วโอ้ยทันไหมทันไหมสองแล้วครับสองแล้วเอาดิเอาดิเออโอเคเรียบร้อยครับยังดีนะที่ได้โอ้เกือบไปแล้วฮะ <laughs> โอเคครับผมอ่าประมาณนี้ครับค่อยๆเก็บไปฮะเก็บเลเวลเลเวลเก็บอะไรไปเรื่อยๆนะครับผมกดเข้ามาดูตรงนี้อีกทีอ่าของวงนี้อ่ะใส่ได้สองช่องเลยโอเคเมื่อกี้ครับของไหนที่เราใส่ได้ก็ลองดูนะฮะสลับสับเปลี่ยนได้นะเนี่ยกดสลับสับเปลี่ยนได้นะครับว่าเราจะสลับอ่ามาเป็นอันไหนลองดูนะครับผมอืมอันนี้มีสองอันก็โอเคตามนี้นะครับผมแล้วก็เอ่ออ่ะส่ง quest เรียบร้อยครับนี่อืมทีนี้ก็ทำ quest ไปเรื่อยครับเนี่ยมันจะมี quest รองอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ลองกดเข้ามาดูนะฮะมันก็จะพาเราไปนะครับทำนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะอืมตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่ผมเอามาแนะนำเนาะจะเป็นการแนะนำแบบคร่าวๆนะครับใครที่สนใจก็สามารถโหลดมาลองเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมขี่หมาหน่อยนี่หมาน่ารักเห็นไหมฮะวิ่งวิ่งวิ่งไปแล้วนะครับอืมยังไงก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับในส่วนของคลิปนี้นะฮะไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับผมใครสนใจก็โหลดได้เลยเนาะเออไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครมีอะไรสอบถามก็สอบถามได้เลยใต้คลิปเนาะเออไปละฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้เอ่อเห็นคลิปอื่นๆของผมเวลาที่ผมเอ่อเอามาลงเอามาแนะนำนะครับเพราะว่ามีเกมค่อนข้างเยอะหลากหลายเกมเลยนะครับผมใครที่ขี้เบื่อๆก็สามารถที่จะหาเกมจากช่องผมได้นะครับมีเยอะมากนะฮะเอาล่ะไปละไว้เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีทุกคนจ้า